สวัสดีครับ หลายคนคงจะทราบนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะมีวัยทองวัยหมดประจำเดือน หรือที่เราเรียกกันว่า menopause นะครับแต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่าผู้ชายเองก็มีวัยทองด้วยนะครับซึ่งวัยทองของผู้ชายนี้เราเรียกกันว่า andropause นะครับซึ่ง andropause เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับว่ามันมีอาการอย่างไร คนคนไหนที่มีความเสี่ยง เราต้องไปตรวจเมื่อไหร่นะครับตรวจแล้วต้องตรวจอะไรบ้างนะครับรวมทั้งวิธีในการชะลอไม่ให้เราเกิด andropause มันทำได้อย่างไรนะครับมีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรบ้าง การรักษามีประโยชน์แล้วก็มีโทษอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาฟังกันเรื่องนี้นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ภาวะ andropause นั้นมันมีความแตกต่างจากกรณีของผู้หญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขามีประจำเดือนเป็นตัวบ่งบอกถูกไหมครับ เมื่อไหร่ที่ประจำเดือนเขาหายไป อย่างน้อยปีหนึ่งนะครับ ก็จะบอกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เกิด menopause หรือเป็นวัยทองแล้วนะครับ แต่ผู้ชายเนี่ยไม่มีเมนนะครับ ไม่มีประจำเดือนให้เราสังเกตได้ ดังนั้นเนี่ยการเกิด andropause ในผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันเกิดช่วงนี้นะ แต่มันจะค่อยๆเกิดนะครับ มันจะค่อยๆเกิด andropause เนี่ยมันเกิดจากภาวะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของผู้ชายค่อยๆลดระดับลงนะครับ จนกระทั่งลดลงจนถึงส่วนระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะแสดงอาการออกมานะครับ โดยผู้ชายอายุตั้งแต่ประมาณสัก 40 เป็นต้นไปก็จะค่อยๆมีการลดลงของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายลงไปเรื่อยๆนะครับ และเมื่อเกินอายุ 60 70 80 ขึ้นไปเนี่ยฮอร์โมนระดับมันจะต่ำมากนะครับ แล้วก็บางคนก็แสดงอาการขึ้นมา แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีอาการ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีระดับฮอร์โมนที่ต่ำนะครับ ทีนี้อาการของเทสโทสเตอโรนต่ำในผู้ชายมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีตั้งแต่เราหมดสมรรถภาพทางเพศแล้วครับ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ความต้องการทางเพศลดลงนะครับ มวลกล้ามเนื้อลดลง ความหนาแน่นของกระดูกเราลดลงนะครับ บางคนมีอาการทางด้านซึมเศร้านะครับ วิตกกังวลนะครับนอนหลับก็มีปัญหานะครับ อ่อนเพลียง่ายนะครับ หรือมีโลหิตจางนี่นะครับ ก็มีหลากหลายอาการที่เป็นไปได้นะครับ แต่อาการที่ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ไม่ได้จำเป็นจะต้องเกิดเพราะว่าเทสโทสเตอโรนต่ำเท่านั้นนะครับมันเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้ ดังนั้นคนที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยตอนแรกอย่าเพิ่งกังวลมากนะครับ เราต้องไปหาหมอเพื่อว่าเราต้องดูว่ามีอาการอย่างอื่น มีโรคอื่นๆที่ทำให้เราเป็นเช่นนั้นไหม ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านเป็นโรคซึมเศร้าก็มีอาการเหล่านั้นได้นะครับ บางคนมีโลหิตจางจากการมีเลือดออกในทางเดินอาหารก็มีอาการแบบนั้นได้นะครับ บางคนเนี่ยมีโรคเรื้อรังเต็มไปหมดเลย เช่นเบาหวาน ความดันหัวใจ โรคไต โรคตับอะไรพวกนี้นะครับก็มีอาการเช่นนั้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยที่แนะนำนะครับก็คือถ้าท่านมีอาการเหล่านี้โดยเฉพาะถ้าท่านอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็ควรจะต้องไปตรวจดูระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับแต่จะต้องตรวจติดตามดูโรคอื่นด้วยเช่นกันเพราะว่าบางครั้งถ้ามีโรคอื่นเยอะๆมันก็ทำให้มีอาการแบบนี้ได้แล้วมันก็ทำให้มีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำได้ถ้าเราไปแก้ไขโรคเหล่านั้นบางทีระดับเทสโทสเตอโรนของเรามันก็เพิ่มขึ้นมาเองนะครับ คนคนไหนที่เสี่ยงนอกเหนือจากคนที่อายุเยอะเกิน 60 นะครับ มีการศึกษานะครับพบว่าถ้าเรามีน้ำหนักเกินนะครับถ้าเรามีน้ำหนักเกินหรือถ้าเราไม่ค่อยออกกำลังกายนะครับระดับเทสโทสเตอโรนของเรานั้นมันจะต่ำนะครับมันจะต่ำกว่าในทุกช่วงอายุเลยตั้งแต่ 40 ปีเนี่ยเทสโทสเตอโรนเราก็ต่ำแล้วในอายุเยอะก็ต่ำแล้วนะครับยังไงก็จะต่ำลงไปนะครับเพราะงั้นคนที่มีน้ำหนักเยอะนี่นะครับหรือคนที่ไม่ออกกำลังกายเนี่ยระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็จะต่ำกว่าคนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองคือการออกกำลังกายได้นะครับส่วน ยาอาหารเสริมต่างๆพวกนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยในระดับเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนขนาดที่โฆษณานะครับต้องลองไปดูในงานศึกษาวิจัยต่างๆของอาหารเสริมแต่ละชนิดนะครับเราจะพบว่ามันไม่ได้มีนัยสำคัญเลยสักนิดเดียวนะครับมันก็ไม่ได้ช่วยนะฮะ ทีนี้สมมติว่าเราอายุเกิน 60 แล้วมีอาการอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ เราต้องไปตรวจอะไรบ้างนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปถ้าระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันต่ำมากๆนะครับต่ำมากๆเลยเนี่ย บางคนนะครับจะมีภาวะดื้ออินซูลินหรือเป็นเบาหวานก็จะเป็นเบาหวานที่คุมได้ยากนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอนะครับ ถ้าเราไปตรวจนะครับสิ่งที่หมอเขาจะตรวจนอกเหนือจากการซักประวัติตรวจร่างกายโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับตรวจเลือดทั่วไป ที่เราต้องตรวจก็คือระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนโดยเราจะตรวจในช่วงเช้านะครับเราต้องอดอาหารไปก่อนนะครับอดอาหารไปประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงแล้วก็ตรวจในช่วงเช้า ถ้ามันต่ำนะครับ อย่าเพิ่งกังวลนะครับจะต้องตรวจซ้ำอย่างน้อย 1-2 ครั้งให้ยืนยันแน่ๆว่ามันต่ำเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงมันไม่จำเป็นจะต้องต่ำนะครับงั้นผมเห็นหลายคนเนี่ยบางทีไปตรวจมาแล้วก็ตื่นเต้นตกใจว่าเฮ้ยของเราฮอร์โมนต่ำต้องรีบกินฮอร์โมนเสริมต้องฉีดเสริมต้องใช้เจลเสริมอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ครับเราต้องตรวจยืนยันก่อน 2-3 ครั้งว่ามันต่ำตลอดเวลานะฮะ สาเหตุที่เราเลือกให้ตรวจตอนเช้าเพราะว่าในช่วงเช้าของเราเนี่ยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะสูงที่สุดนะครับถ้าในช่วงเช้ามันยังต่ำเนี่ยก็แปลว่ามันต่ำจริงๆแล้วล่ะนะครับ เราจะไม่ตรวจช่วงอื่นเราจะตรวจช่วงเช้ากันนะครับ ทีนี้ สมมุติว่าเราตรวจมาแล้ว แล้วมันต่ำแล้วเราทำยังไงต่อนะครับตรวจยืนยันมา 2-3 รอบแล้วมันต่ำ เราก็ต้องมาดูค่าตัวอื่นๆว่าเราจำเป็นจะต้องรักษาไหมนะครับถ้าเรามีโรคประจำตัวอื่นๆเต็มไปหมดเลยเบาหวานความดันไขมันนะครับมีโรคตับโรคไตอะไรพวกนี้บางทีเราต้องไปดูแลรักษาโรคพวกนั้นก่อนนะครับให้ดีถึงจะมาโทษว่าเทสโทสเตอโรนของเราต่ำเพราะว่าร่างกายของเรานะครับ ถ้ามีโรคประจำตัวแก้ไขโรคประจำตัวก่อนเลยครับ อันดับที่ 2 หมอเขาจะตรวจฮอร์โมนที่เรียกว่า FSH นะครับหรือ Follicle Stimulating Hormone แล้วก็ LH หรือที่เรียกว่า Luteinizing Hormone นะครับฮอร์โมน2ตัวนี้เนี่ยมันมาจากสมองของเราครับ คือปกติแล้วเนี่ยนะฮะ บริเวณที่สร้างเทสโทสเตอโรนของร่างกายก็คืออัณฑะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่ามันจะต้องมีการควบคุมจากระดับฮอร์โมนที่มาจากสมองเหมือนกันถ้าระบบฮอร์โมนที่สมองมันเสียไปล่ะนะครับ ร่างกายก็ไม่สามารถสร้างเทสโทสเตอโรนได้นะครับแต่ถ้าอัณฑะมันไม่สามารถทำงานได้มันก็ไม่สามารถสร้างเทสโทสเตอโรนได้เป้าหมายของเราในการตรวจฮอร์โมนพวกนี้ก็เพื่อที่จะดูว่าเรามีปัญหาที่สมองหรือเรามีปัญหาที่อัณฑะนะครับเพราะว่าการรักษามันไม่เหมือนกันนะ แล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดเราตรวจแล้วเฮ้ย ฮอร์โมนจากสมองมันไม่มีเลยมันต่ำมากเลยเนี่ยทำยังไงต่อ ตอนนั้นเนี่ยแหละครับหมอเขาจะต้องไปตรวจดูแล้วว่าระบบฮอร์โมนอื่นๆซึ่งมาจากต่อมใต้สมองของเราเนี่ยมันเสียหายไปด้วยหรือเปล่านะครับ บางคนมีฮอร์โมนตัวอื่นต่ำหมดเลยนะครับเช่นฮอร์โมนกระตุ้นไทรอยด์นะครับฮอร์โมนที่ เป็น growth hormone ต่างๆนะครับฮอร์โมนเต็มไปหมดเนี่ยอยู่ในต่อมใต้สมองของเราซึ่งจะต้องไปตรวจนะครับถ้าทุกตัวมันต่ำหมดเลยเนี่ยอันนี้ ไม่ใช่ว่าเราให้เทสโทสเตอโรนแล้วจะหายนะครับเราต้องไปทำ MRI สมองเพื่อดูว่าต่อมใต้สมองของเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเจอเทสโทสเตอโรนต่ำปุ๊บเรา รีบไปให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเลยไม่ได้นะครับ เราต้องไปหาว่ามีสาเหตุอื่นไหมนะครับเช่นต่อมใต้สมองมันทำงานผิดปกติด้วยการเจาะฮอร์โมนพวกนั้นนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำ แล้วนอกเหนือจากนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรักษาเราจะต้องมีการตรวจตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า prostatic specific antigen หรือ prostate specific antigen PSA นั่นเองนะครับเพราะว่าการให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยมันจะทำให้ต่อมลูกหมากโตได้แล้วก็ในบางคนนะครับที่มีมะเร็งต่อมลูกหมากซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวมะเร็งต่อมลูกหมากนั้นก็จะลุกลามนะครับ มันจะลุกลามได้นะครับดังนั้นอาจจะต้องมีการตรวจดูต่อมลูกหมากทางทวารหนักก่อนว่ามันไม่มีลักษณะผิดปกตินะครับตรวจระดับ PSA ว่ามันไม่ผิดปกติก่อนนะครับโดยทั่วๆไป เรามักจะให้มัน ถ้ามันต่ำกว่า4นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรเนี่ยก็ถือว่าโอเคกรณีของ PSA นะครับแต่ ในบางคนที่มีความเสี่ยงสูงเช่น ในคุณพ่อนะครับหรือว่าญาติที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยมีมะเร็งต่อมลูกหมากพวกนี้เนี่ยเราจะเอาค่าที่ต่ำกว่า3นาโนกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับถือว่าเฮ้ยถ้าเรามีแบบนี้เนี่ยแล้วมันสูงเกิน3เนี่ยนะครับเราอาจจะยังไม่ให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจนกว่าเราจะแน่ใจว่าไม่มีภาวะมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วค่า PSA ที่มันสูงนั้นเราต้องไปหาเหตุผลเพราะบางครั้งเป็นจากต่อมลูกหมากโตบางครั้งต่อมลูกหมากอักเสบนะครับหรือบางครั้งก็เป็นจากตัวมะเร็งเราต้องไปแยกให้ได้ก่อนถ้าเป็นมะเร็งเราก็ให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป้าหมายของการรักษาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันคือทดแทนตัวฮอร์โมนที่เราขาดไปนะครับโดยทำให้เราเนี่ย อาการทุกอย่างดีขึ้นเพราะเราต้องการบอกว่าโอเคถ้าเราให้เข้าไปอาการเหนื่อยเพลียของเรามันจะต้องหายนะครับอาการวิตกกังวลซึมเศร้าเราต้องหายนะครับเม็ดเลือดแดงที่มันโลหิตจางมันก็จะต้องดีขึ้นมวลกระดูกที่เรามันบางลงมันก็จะหนาขึ้นนะครับนี่คือเป้าหมายในการรักษานะครับ มีสมรรถภาพทางเพศที่สูงขึ้นมวลกล้ามเนื้อก็ยังเหลืองเหมือนเดิมนะพวกนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มรักษาเราต้องมารู้ก่อนว่าเฮ้ยเทสโทสเตอโรนเนี่ย ถ้าเราให้เข้าไปมันมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับมันมีข้อเสียเหมือนกันครับเช่นอะไรบ้าง อย่างที่เมื่อกี้บอกไปมันทำให้ต่อมลูกหมากเราโตขึ้นถ้าคนไหนมีมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งต่อมลูกหมากมันก็จะแย่ลงได้นะครับ อันที่2คนที่มีโรคระบบหลอดเลือดและหัวใจนะครับหลอดเลือดหัวใจหรือเป็นหลอดเลือดสมองตีบตันมาก่อนพวกนี้จะต้องระวังมากๆเพราะมันจะทำให้โรคเป็นมากขึ้นได้ดังนั้นถ้าคนไหนที่เพิ่งเป็นโรคนี้มาใหม่ๆในช่วงประมาณ6เดือนอะไรอย่างเงี้ยเรามักจะไม่ให้เทสโทสเตอโรนนะครับเพราะว่ามันอาจจะไปกระตุ้นทำให้โรคเป็นเยอะขึ้นได้นะครับ มันทำให้เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นได้แต่เม็ดเลือดแดงที่เพิ่มขึ้นนั้นถ้ามันมากจนเกินไปอันเนี้ยมันจะทำให้เลือดเราหนืดมากขึ้นแล้วก็จะก่อให้เกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคหลอดเลือดส่วนปลายต่างๆได้นะครับดังนั้นตรงนี้เราจะต้องทราบ ถ้าเทสโทสเตอโรนสูงเกินไปมันก็จะทำให้ระบบไขมันของเราผิดปกตินะครับทำให้ไขมันตัว LDL เนี่ยมันสูง HDL ของเราเนี่ยมันต่ำได้นะครับดังนั้นการให้เทสโทสเตอโรนตรงนี้ก็จะต้องระวังในภาวะนี้ นอกเหนือจากนี้มันยังทำให้บางคนที่มีโรคหยุดหายใจในขณะหลับนะครับที่เรียกว่า obstructive sleep apnea บางคนเป็นมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้นถ้าเรามีโรคนี้ซ่อนอยู่เราต้องไปรักษาที่โรคนี้นะครับ นั้นพอเรารู้ว่าเฮ้ยมันมีข้อไม่ดีแล้วนะเรื่องของเทสโทสเตอโรนนะครับ ตรงนี้พอเรารู้ว่ามันไม่ดียังไงเราก็มาถึงขั้นว่าโอเคเราจะเริ่มรักษาละถ้าเราเริ่มรักษาหมอก็ต้องดูแล้วโอเคเราไม่มีโรคระบบหัวใจโรคหลอดเลือดสมองต่างๆไม่มีนะครับ ไม่มีภาวะอะไรที่มันแปลกปลอมผิดปกติไม่มีมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับต่อมลูกหมากโตอะไรพวกนี้รักษาแล้วเราหาสาเหตุอย่างอื่นไม่เจอแล้วว่าเฮ้ยคนนี้ ไม่มีเหตุผลอื่นๆที่ทำให้เทสโทสเตอโรนต่ำไม่มีแล้วเราหาทุกอย่างเกลี้ยงแล้วแบบนี้แหละครับถึงจะเริ่มการรักษานะครับ มีประการหนึ่งคือถ้าเกิดคนที่ไม่มีอาการที่ผมเล่าไปทั้งหมด นะครับไม่มีอ่อนเพลียไม่ซึมเศร้านะครับมวลกระดูกก็ปกติดีโลหิตก็ไม่จางนะครับความต้องการทางเพศทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการออกกำลังกายทุกอย่างดีหมดเหมือนเดิมแต่ไปตรวจแล้วระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำทำไง พวกนี้ไม่ต้องรักษาครับไม่มีความจำเป็นต้องรักษานะครับเพราะว่าการไปรักษาจะทำให้ท่านเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อไอ้โรคเมื่อกี้ที่ผมบอกด้วยนะครับ ทีนี้ เป้าหมายของการรักษาเราต้องทำอะไรบ้างนะครับขั้นแรกคือเราจะให้เทสโทสเตอโรนเข้าไปนะครับเทสโทสเตอโรนเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลยเช่นแบบกินนะครับ เป็นยาเม็ดแบบกินหรือแบบฉีดเข้ากล้ามก็ได้หรือจะเป็นแบบแผ่นแปะนะครับที่อเมริกามีแบบแผ่นแปะนะครับหรือจะเป็นแบบเจลที่เอามาทาตามผิวก็ได้ก็แล้วแต่ว่าวิธีไหนนั้นสะดวกและเหมาะสมกับท่านนะครับก็เลือกวิธีนั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยหมอเขาจะให้ขนาดต่ำๆก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการตรวจดูระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะครับ นะ ดูให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันอยู่ ในช่วงที่ไม่ต่ำมากจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้สูงนะครับเราจะมักจะให้มันอยู่ที่ประมาณ 300-400 นาโนกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ 300-400 นะครับ ไม่ใช่กรณีที่บางคนไปเคยได้ยินมานะครับ ที่คนที่เล่นกล้ามนะครับแล้วเขาทำ TRT หรือ Testosterone Replacement Therapy พวกนี้เนี่ยเขาอยากจะให้เทสโทสเตอโรนของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 400-500 500 ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้ามันสูงแบบนั้นเนี่ยบางครั้งมันจะเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาต่างๆที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ด้วยนะครับ ส่วนนักกล้ามนะครับที่เขาฉีดเทสโทสเตอโรนเข้าไปเลยเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเขามักจะเอาเทสโทสเตอโรนให้มันสูงมากกว่านั้นเองบางคน 800 ถึง 1,000 นะครับซึ่งมันสูงจนเกินไปก็จะเกิดโรคต่างๆตามมาเยอะแยะไปหมดนะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะใช้ก็แนะนำมาให้อยู่ที่ 300-400 เท่านั้นและต้องบอกก่อนนะครับและ บางครั้ง ฮอร์โมนที่ 300-400 มันอาจจะไม่ทำให้อาการของท่านดีขึ้น นะครับบางคนมีอาการเรื่องของ คิดอะไรไม่ออกนะครับซึมเศร้าพวกนี้เนี่ยนะครับถ้ามันไม่ดีขึ้นแม้ระดับฮอร์โมนของท่านอยู่ที่ 300-400 แล้วท่านต้องไปหาเหตุผลอื่นครับเช่นท่านมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับหรือเปล่านะครับท่านมีความเครียดสะสมไหมท่านมีโรคซึมเศร้าอยู่แต่เดิมอยู่หรือเปล่าที่ไม่รู้นะครับต้องไปรักษาตรงนั้นไม่งั้นบางคนก็บอกว่าโอ๊ยหมอให้ยามาแค่นี้ระดับฮอร์โมนมันยังต่ำอยู่เลยมิน่าเราถึงไม่หายเพลียไม่หายคิดเยอะสักทีเพิ่มระดับหน่อยได้ไหมคำตอบคือไม่ควรครับยิ่งเพิ่มยิ่งมีปัญหานะฮะ โอเคแล้วนอกเหนือจากตรวจระดับฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนเป็นประจำหลังจากใช้ยาเทสโทสเตอโรนไปแล้วเราต้องดูอะไรอีก 1. เราต้องดูค่า PSA เมื่อกี้ที่บอกครับ prostate specific antigen เพราะว่าบางคนเนี่ยมันมีมะเร็งซ่อนอยู่แล้วมันอาจจะสูงขึ้นมาหลังจากนั้นก็ได้นะครับถ้ามันอยู่ๆมันเริ่มสูงขึ้นมาไอเนี้ยต้องหยุดยาทันทีแล้วก็ต้องไปตรวจกับหมอทางเดินปัสสาวะแล้วว่ามีปัญหาทางด้านต่อมลูกหมากมีมะเร็งมีอะไรอยู่หรือเปล่านะครับต้องไปตรวจนะครับ โดยทั่วๆไปถ้าเกิดเป็นหมอตรวจหมอก็จะบอกว่า ถ้าระดับฮอร์โมน ถ้าระดับ PSA เนี่ยมันสูงจากระดับตั้งต้นที่เราตรวจก่อนจะรักษาเนี่ยเกิน 1.4 นาโนกรัม ต่อมิลลิลิตรขึ้นไปเราก็ต้องไปตรวจหาละนั่นถือว่าสูงขึ้นโดยที่มีนัยสำคัญละนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องตรวจก็คือความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงนะครับหรือที่เราเรียกว่าฮีมาโทคริตนะครับบางคนจะตรวจฮีโมโกลบินก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นแต่ถ้ามันมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะไปทำให้เลือดหนืดแล้วก็อุดตันตามบริเวณต่างๆได้นะครับโดยค่าฮีมาโทคริตเราอยากจะให้มันไม่เกิน 48 นะครับหรือถ้าเป็นค่าฮีโมโกลบินเราก็ให้มันไม่เกิน 16 นะครับ ฮีโมโกลบินกับฮีมาโทคริตมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ที่ประมาณสัก1ใน3 3เท่านะครับถ้าเอาฮีโมโกลบินคูณ3ก็จะได้ฮีมาโทคริตโดยประมาณนั้นแหละครับนะ งั้นสิ่งที่เราตรวจติดตามก็คือมีเทสโทสเตอโรนนะครับดู PSA แล้วก็ดูความเข้มข้นของเลือด3อย่างนี้ที่เราจะต้องตรวจติดตามนะครับ มันเป็นแบบนี้แหละครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับภาวะ andropause นะครับในผู้ชายมันจะค่อยๆเกิดขึ้นแล้วส่วนใหญ่มันมักจะมีผลต่อคนตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปโดยอาการก็มีตั้งแต่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับกล้ามเนื้อมันฝ่อลีบไปนะครับมวลกระดูกลดลงมีภาวะโลหิตจางนะครับมีอาการซึมเศร้าได้นะครับสมาธิอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับถ้ามีอาการแบบนี้ควรจะไปตรวจเทสโทสเตอโรนนะครับถ้ามันต่ำ นะครับต่ำก็คือไปตรวจตอนเช้าแล้วมันต่ำควรจะต้องตรวจยืนยันอีกสัก 1-2 ครั้งให้แน่ใจว่ามันต่ำจริงๆนะครับ หลังจากนั้นหมอเขาจะซักประวัติดูว่ามีเหตุผลอื่นอะไรไหมที่ทำให้ต่ำเช่นถ้าท่านมีน้ำหนักตัวเยอะมากๆพวกนี้มันต่ำอยู่แล้วท่านจะต้องไปลดน้ำหนักนะครับไม่งั้นก็ไม่ได้หายอะไรเท่าไหร่นะฮะคนที่ออกกำลังกายประจำแล้วคนที่มีน้ำหนักตัวที่ดีพวกนี้ก็จะสามารถทำให้ระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของท่านสูงได้นะครับพวกอาหารเสริมต่างๆนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับแต่ถ้าท่านจะกินเพราะว่ามันสบายใจดีก็กินได้นะครับไม่ได้ห้ามไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ถ้าเราตรวจพบว่าฮอร์โมนมันต่ำแล้วเรามีอาการนะครับหลังจากนั้นเราจะต้องดูว่าเรามีข้อห้ามของการใช้ยาเทสโทสเตอโรนหรือเปล่าเช่นมีโรคหัวใจโรคสมองไหมนะครับ มีมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่หรือเปล่านะครับหรือมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับที่มันเยอะๆแล้วเราไม่ได้รักษาหรือเปล่านะครับมีภาวะเลือดข้นหรือเปล่านะถ้าเราเจอพวกนี้เราก็ไม่ให้ฮอร์โมนแต่ถ้าเราไม่เจอเลยเราก็จะให้ฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเราตั้งเป้าหมายไว้ที่เทสโทสเตอโรนอยู่ที่ระดับ 300-400 นาโนกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ แล้วก็ต้องตรวจติดตามทุกๆประมาณ 3-6 เดือนเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผลข้างเคียงจากการใช้ฮอร์โมนพวกนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้แน่นอนทุกคนก็จะต้อง ออกกำลังกายนะครับเพราะว่าการออกกำลังกายจะเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในเพศชายได้ ด้วยธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยนะครับการลดน้ำหนักแค่ลดน้ำหนักเฉยๆฮอร์โมนตัวนี้มันก็เพิ่มขึ้นมาได้เองแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ